สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า ทุกๆคนเจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้มากับเมนู วันหยุดที่แสนจะพิเศษ ฝนตกปอยๆ ฝนตก ฝนตกม้อยๆ น้ำย่อยติ่นก่อน น้ำย่อยใส่ตีนอนกลายเป็นละอ่อนน้อย วันนี้มีเมนูมานำเสนอนะเจ้า ฝนตกซิซิส้มปากส้มคอหมูฮู้จะกินหยัง หมูมะนาวเจ้า แล้วก็กุ้งเจ้า ตัวใหญ่ใหญ่ ฟ้าลมฟ้าฝน ไปซื้อติกาจตุจักรพุ่นนะเจ้า ฝนก็ตกหนักน้ำท่วมกาด มีน้ำจิ้มแซ่บๆเจ้า น้ำจิ้มแซ่บๆน้ำจิ้มสาวแซ่บๆจนลืมผัวเลยค่ะ <laughs> โอ้ย เสียงนกกระจิบนกกระจาบ แมงแซบแมงสาบแต่หมูในห้องเนี่ยนะเจ้า เสียงรบกวน คลื่นเพิ่นห้องมาคลื่นอย่างก็เขาเรียกคลื่นอะไรพี่ ใส่น้ำจิ้มแล้วนะเจ้าโอ้น่ากินจังเลย น่ากินจังเลย คนนอกกล้องเปิ้นก็เกี้ยวงอมงอมงอบแล้ว กุบกุบกับกับกุบกุบกับกับ คนที่อยู่ในกล้องยังบ่ได้กินเตื้อ สร้างภาพก่อน มาเจ้ามากินด้วยกันแล้ว เมื่อกี้หันแก้วอย่างเหลืองๆแวบๆ ฟ้าแมบฟ้าห้องกัวฟ้าพา กินกันฟ้าพาเห็ดสักหน่อยนะเจ้า น้ำดอกไออย่างก็มันว่า ดอกอะไรนะพี่ดอกสีเหลืองๆอะ
ดอกคำฝอย
น้ำดอกคำฝอย กินแล้วช่วยระบาย
<laughs>
ระบายอะไร ระบายลม
ระบายอากาศ
หรือว่าระบายอารมณ์
กินกุ้งด้วยกันครับ ตัวใหญ่มากเล
โอ้โห
ย เห็นไหม
น่ากินมาก กินหมูมะนาวดีกว่าเจ้า น้ำจิ้มแซ่บๆอืมกับคะน้าเย็นๆกรอบๆเจ้า มามามากินด้วยกัน เร็ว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 อืมน้ำจิ้มสาวแซ่บนี่ยังแซ่บเหมือนเดิมเนอะล้ำกว่าเจ้าลุงบอย
ล้ำขนาด
เอาใจเมีย อื แซ่บขนาด น้ำจิ้ม น้องๆหลายคนเรียกร้องมานะเจ้า คุณแม่ เมื่อได้จะย่านน้ำจิ้มแหม คุณแม่ขอบอกว่าเครื่องปั่นรู้
เครื่องลุ
แหมมาปอ มะนาวแป้ง
ภาษาเหนือ
เอาอย่างอื่นใส่แต่มะนาวมันก็บลำเจ้า
ภาษาเหนือวันละคำลุแปลว่าพังนะครับ
<laughs> ก็เลยบ่ได้ยะเจ้า แต่แหมมาเมินแหจะได้ยะอยู่ มากินกุ้งกันเจ้า อืม ตัวใหญ่ขนาด
ตาเสื้อมัน
ไปซื้อตีตลาดจตุจักรมา ตัวใหญ่ๆเจ้า กุ้งนี่ จะเอามานึ่งบ่อร่อยค่ะบ่ล้ำ จะให้ดีต้องเอามา คั่วเอาเจ้า คั่วคือไอ้หยาง ลวนลวกเอาก็ได้ ตั้งน้ำบ่ต้องใส่น้ำเยอะนะเจ้า ใส่เกลือไปน้อยนึง ชูรสน้อยนึง น้ำเดือดแล้วเอากุ้งลงเจ้า เอาคั่วเจ้า ถ้าใส่น้ำเยอะ เดี๋ยวน้ำมันเข้าไปในตัวกุ้งมันจะจืดบ่อร่อยเจ้า ต้องแบบนี้ กินแบบอี้ แล้วเนื้อกุ้งก็จะได้เด้งเด้งเด้งดึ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 งอะดึงดึงดึง
ปองปองแป้งแป้งปอง
ป่องแป้งป่องแป้ง เมนูวันฝนตก มันก็จะอะไรประมาณนี้ค่ะ โอ้ยดิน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 ดึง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 ขอถ้วยน้ำจิ้มหน่อยค่ะ ขอถ้วยน้ำจิ้มหน่อยค่ะ เอาช้อนออกค่ะ พระเจ้ามากินด้วยกันแล้ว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  มาเจ้าต่อจากเมื่อกี้เนาะ เด้งดึงดึงอะเด้งดึงดึงอะเด้งดึงดึงขอกำนะเจ้าไผ่น้ำลายปุ๊ก็ขอสุมาไผ่อยากกินข้าวตอนนี้ก็ขอสุมาไผ่เต้นนะเจ้า อืม อืม ล้ำขนาด ขนาดกรอบๆเจ้า ขอมกำต้นนะลุงบอยแบบเกรงใจแล้วเนาะ อร่อยขนาด กุ้งสดขนาดเจ้า มันต้องเอาไปนึ่งเลยเจ้านึ่งแล้วน้ำกุ้งออกบ่อร่อยบ่หวาน ต้องเอามาทำจิเอะถึงจะอร่อย อืมเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ แบ่งปันกันไป ถ้าน้ำจิ้ม บ่แซ่บถึงใจก็น้ำจิ้มสาวแซ่บนะเจ้าสั่งได้นะคะ <coughs> <laughs> หัวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่นอกกล้อง เมื่อใดมึงจะอัดคลิปแล้วฮะก็ขยากเต็มทีแล้ว เหมาะขนาดกุ้ง ตอนแรกว่าจะทำกุ้งแจ่น้ำปลา แต่พอดีว่ามันตัวใหญ่เกิน บ่กล้ากิน <laughs> อู้เล่นบ่ได้ บ่กล้ากินซองหน้าผัว เดี๋ยวผัวจะฮู้ว่าโอ้กูวันนี้กูได้เมียเป็นปอบ <laughs> ก็พอได้ปอบเป็นเมีย <laughs> อืมอร่อย อืม ผักบ้านเฮายังมีประโยชน์สุดๆแล้ว อยู่บ้านเฮา ดินดี น้ำดี ขยากินหยังก็ได้กินในน้ำมีป่าในนามีข้าว เฮาพอคลิปเปิ่นตั้งเมืองนอกเมืองนาเปิ่นต้องไปซื้อกินผักไทยเฮาขี่รถข้ามไปเป็นจังหวัดจังหวัด ผักกฐินแก่บ่ได้ก็ได้ขาย อยู่บ้านเฮานี่ตัดขว้าง เป็นวัชพืช ไปอยู่เมืองนอกเมืองนามันบ่ได้กิน เฮาก็เข้าใจมันเนาะ บางทีมันก็น่าขยากึดหาอย่างของกินบ้านเฮามันก็ขยาก อร่อยขนาดหมูมะนาวก็ล้ำ อืม อืม กินข้าวลำต้องจูบมือหน่อย เอ๊ะ <laughs> ฟ้าแม่ฟ้าห้อง พอแล้วเจ้าเอาคลิปสั้นๆมาให้พอ จะว่าสั้นก็บ่สั้นนะยาวอยู่ ยาวอยู่อะละ กุ้ง อืม อืม แหมคลิปแหมตัวได้ก็ ตัวใหญ่ขนาดด้วย ว้าว ลากันไปกับกุ้งตัวนี้นะเจ้า หอยขยาอดมาได้ก็ไปซ่อหาซื้อมาไว้ย่ากินเน้อมาฟีดในตู้ไว้ก็ได้เจ้าแต่ขอให้มันสดๆนะเจ้าย่าให้มันสุกๆเนาะ ช่วงนี้โรคระบาดเยอะ งดกินไอ้อย่างที่มันเป็นของดิบ ทำไอ้อย่างให้มันสุกพองบ่สุกก็ขอให้มันสะดุ้งเห็นสักน้อยเนาะสุกแล้วมันก็บ่ลำเมามันจาง เรื่องลาบเรื่องลู่นี่เอาไว้ก่อนนะเจ้าปั่นโควิดมัน หายมันซาแล้วก่อนเฮาก็ก่อยมา ยะลาบกันกินดีกว่าเนาะเอามามา ยะลาบมาสู่มากินให้กันพอดีกว่าเนาะ เรื่องตีเรื่องต่อยน้อยบ่สู้เรื่องลาบเรื่องลู่นี่น้อยสู้บ่ถอยนะเจ้าหวัดดีเจ้า